สวัสดีครับ พบกับ ADBIG และแอดวาครับ วันนี้แอดวาพามางานนี่เลยครับ นี่ MSI Commercial Channel Summit นะฮะ เป็นงานเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กสำหรับสายนักธุรกิจ หรือว่าจะเป็นการทำงานในรัฐวิสาหกิจ หรือว่าแม้กระทั่งทำงานที่เกี่ยวกับ AI นะฮะจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับผู้แนะนำกันได้เลยครับผม ไป ครับสวัสดีครับคุณตู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ ADBIG ด้วยนะครับ
สวัสดี วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจน่านำเสนอครับวันนี้
ต้องบอกว่าเยอะมากเลยครับเพราะว่าปกติ MSI เราเนี่ยนำเสนอ โดยเฉพาะในส่วนของ consumer นะครับ market แล้วก็ในส่วนของ gaming นะฮะโดยเฉพาะหลายคนก็จะรู้จัก
อืม
MSI เราเนี่ยจาก 2 ส่วนนี้เป็นหลักนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพามาดูในงาน
ครับ
MSI Commercial Channel Summit นะฮะก็คือเป็นงานที่โชว์สินค้าแล้วก็นำเสนอนะผลิตภัณฑ์ของ MSI Laptop ในส่วนขององค์กรและธุรกิจโดยเฉพาะนะครับผมนี่อาจจะไม่เคยได้ยินในส่วนนี้กันมาก่อนนะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าพวก
อืม
line up สินค้า แล้วก็พวก strategy ต่างๆ ของตัวกลุ่ม commercial เนี่ยของ MSI เรามีอะไรบ้างนะครับผม
ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวไปดู line up แรกกันเลยนะครับทางด้านนี้นะครับผมอันนี้นะฮะ
ได้ครับ โอ้
line up แรกที่อยู่ตรงหน้าทางเข้าเลยนะก็จะเป็นตัว Summit Series นะฮะหลายๆคนก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะเพราะว่าตัว Summit เนี่ยเราได้เปิดตัวกันมาประมาณ 3-4 ปีนะฮะแล้วก็รุ่นที่เป็นฮอตฮิตรุ่นที่นิยมเลยก็คือรุ่น
อืม
Summit 16 นะแล้วก็ Summit E13 Flip นะครับผมซึ่งจุดเด่นของเขานะก็จะอย่างที่เห็นเลยคือเป็นรุ่นที่มีฟีเจอร์ Flip นั่นเองหรือว่ากางได้ 360 องศานะฮะแล้วก็ใช้งานร่วมกับตัวปากกา MSI Pen นะเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ย้เป็นฟังก์ชัน
โอ
Touch Screen ด้วย
อาเวลาไปคุยงานต่างข้างนอกหรือว่าคุยงานประชุมก็จะสามารถตัวนี้ตั้งไว้เป็นงี้แล้วก็คุยงานได้เลยอา
นะครับผม ใช่ ใช่ครับผม ซึ่งตัว Summit Series นะฮะก็จะออกแบบมาสำหรับผู้ใช้ในกลุ่มของพวกผู้บริหารองค์กรอะไรอย่างนี้นักธุรกิจนะเพราะว่าตัวดีไซน์เนี่ยมีการออกแบบมาให้มีความเรียบหรูดูดีพรีเมียมนะฮะมีความน่าเชื่อถือนะเวลาใช้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของผู้ใช้ให้ดูดียิ่งขึ้นนะฮะดูมีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับผมโซนนี้นะฮะก็คือตัวพระเอกของงานนี้ในงาน
อา อืม
MSI Commercial Summit นั่นเองนะฮะซึ่งก็คือซีรีส์
อืม
Commercial นะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นกันผ่านมาบ้างแล้วนะเพราะว่า Commercial Series นะผมเป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาเพื่อกลุ่มผู้ใช้งานที่อยู่ในกลุ่มองค์กรนะฮะแล้วก็กลุ่มนักธุรกิจทั้งหลายแหล่นะฮะหรือว่าพวกองค์กรและวิสาหกิจอะไรอย่างนี้นะฮะที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีข้อกำหนดแบบเฉพาะทางนะครับผมเรื่องของวัสดุนะฮะเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะเรื่องฟังก์ชันในการรักษาความปลอดภัยนะครับผมตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ความต้องการเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับ
อา อ๋อ ตอบโจทย์ในด้านเชิงธุรกิจ
ใช่ครับผมเพราะอย่างตัวจุดเด่นของ
อ๋อ
Commercial Series เนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยนะผมเรามาดูใกล้ๆกันนะ
อาครับ
ตัววัสดุของเขานะครับผมก็จะทำจากตัว PCR นะฮะหรือว่า Post Consumer Recycle คือตัววัสดุที่
โอ้
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็นำไป recycle ใช้งานต่อได้ง่ายด้วย
เป็นวัสดุที่ เอาไปรีไซเคิลได้
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าหลาย ๆองค์กรเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเทรนด์ของsustainability นะครับผมคือว่าเทรนด์ของการรักษาความยั่งยืนนะฮะหลายๆองค์กรก็มองหาอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ใช้ในสำนักงานหรือว่าตัวแล็ปท็อปเนี่ยที่สามารถเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้นะฮะซึ่งตัว commercial เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อความต้องการนั้นนั่นเองนะฮะรวมถึงนะครับผมในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะก็ให้มาอย่างครบครันเลยนะมันจะเป็น
อืม
USB Type A นะฮะมากถึง2พอร์ตด้วยกันแล้วก็มี Type C นะครับผมมี HDMI มีพอร์ต LAN ครบเลยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องนะที่มีความพิเศษเลยก็คือตัว
โอ้
Smart Card Reader นะฮะอยู่ด้านล่างนี้เนาะก็สามารถองค์กรไหนเนี่ยที่ต้องการรักษาความปลอดภัยในระดับองค์กร แล้วก็สามารถใช้งานเข้าการทำงานเนี่ยผ่านตัว Smart Card ที่ set up เป็นของพนักงานคนนั้นได้นะฮะแล้วก็ยังมีตัว
อืม
NFC Scanner อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเราเอาการ์ด NFC ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยมาสแกนก็สามารถเข้าใช้งานผ่านตัว NFC Scanner ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครั้บ
โอ ตอบโจทย์สายธุรกิจจริงๆเลยนะ
ใช่ครับผมแล้วก็ความแข็งแรงความทนทานเนี่ยก็ระดับ
อืม
military grade standard นะฮะก็แน่นอนว่าใช้งานได้ยาวนานนะครับปลอดภัยหายห่วงใช่แล้ว
โอ้ถึกทน อืม
นะฮะอันนี้ก็คือ commercial series ที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้นะฮะก็มีทั้งซีรีส์ 14H แล้วก็ 14C นะครับผมก็ 14H ก็จะเป็นดีไซน์นี้ส่วน 14C ก็จะเป็นดีไซน์ตัวนี้สามารถอัปเกรดตัว RAM เพิ่มได้
อ๋อ แล้วในอนาคตจะรองรับในส่วนของที่เป็น Gen Ultra หรือเปล่าครับ
ตอนนี้ที่ CPU ที่มีให้เลือกนะก็จะเป็นตัว Intel Core i Gen 14 นะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น
อ่า
Core Ultra Series 200 นะฮะ
อ่าซีรีส์ 200
ใช่ก็สามารถ คุยกับทาง MSI หรือว่าตัวแทนจำหน่ายได้ว่าความต้องการขององค์กรของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะ อยากได้เป็นซีรีส์ 200 ที่มี NPU นะครับหรือว่าซีรีส์ที่เป็นGen
อ่า
14 ที่เป็นมี core มี thread เยอะๆก็ได้เหมือนกันนะครับผม
อื ม
ต่อมานะครับผม
อ่า
โซนนี้จะเป็นโซน Prestige Series นะฮะ หลายคนอาจจะเคยเห็นไปบ้างแล้วนะ รวมถึงแฟนเพจของทาง ADBIG เนี่ยก็จะเห็นรีวิวตัวนี้เนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่
อืม
MSI เราเนี่ย ค่อนข้างเน้นในเรื่องของการทำการตลาดนะฮะ ในส่วน Prestige นะผมที่มาโชว์นี้ก็จะมีทั้ง Prestige 14 นะฮะที่เป็นไซส์ 14 นิ้วนะครับ Prestige 13 แล้วก็
อื ม
Prestige 16 นะครับผม
อืม
นะฮะ Prestige 14 Prestige Series เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่เน้นเรื่องของดีไซน์นะฮะประสบการณ์การใช้งานที่ดีนะดีไซน์ที่ดูหรูหรานะแล้วก็ประสบการณ์ใช้งานที่ยาวนานก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีความสามารถในการใช้งานที่ยาวนานกว่าตัวโน้ตบุ๊กทั่วๆไป
อืม
นะครับผม จะดูถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยมันจะค่อนข้างดูมีความพรีเมียมหรูหรากว่านะฮะ
ใช่ครับแล้วอย่างตรงนี้นะโอ้โห
ใช่ตัวอย่างตัวนี้นะฮะวัสดุเนี่ยก็ทำจากตัวแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยนะฮะที่มีความแข็งแรงทนทานกว่าตัวแมกนีเซียมอลูมิเนียมทั่วๆไปครับผมแล้วก็มีความเบากว่าด้วยนะฮะ
เบากว่าด้วยนะ
ใช่ครับ อย่างตัวนี้เนี่ยถึงจะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด 16 นิ้วนะฮะแต่ว่าเราทำน้ำหนักได้ เบาถึงขนาด 1.6 ถึง 1.7 โลเท่านั้น
โอ้
ปกติเนี่ยตัวโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 โล 1.8 โลนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่แค่
อืม
1.5 ถึง 1.6 โลเท่านั้น
โหได้ขนาดจอที่เป็นขนาดใหญ่ 16 นิ้ว
ใช่ครับ
ความละเอียด 4K และเป็น OLED ด้วย
ใช่ครับ
และที่สำคัญทำน้ำหนักได้น้อยถึง 1.6
ใช่ครับผม
อืม
หรืออีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะตัวนี้นะฮะ
อ่า
Prestige 13 นะครับเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ 13 นิ้วนะฮะที่เบาที่สุดในตลาดณตอนนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่990 กรัมสำหรับน้ำหนักนะฮะไม่ถึง
อ่า
1 กิโลนะครับผมแล้วก็วัสดุแน่นอนเนาะเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยด้วยเช่นกันนะฮะก็ใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพในการประมวลผลขั้นสูงเนาะเพราะว่าใช้
โอ้ โอ้โห
CPU ที่เป็น Intel Core Ultra นะครับแล้วก็ง่ายต่อการพกพาเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่
อืม
990 กรัมเท่านั้นเองนะฮะแบต้เตอรี่ยาวนานนะใช้งานได้ทั้งวันก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย
โอ น้ำหนักเบาขนาดพกพาง่ายเหมาะกับการเดินทางไปสัมมนาหรือว่าเดินทางไปคุยงานที่ร้านต่างๆหรือว่าที่สำนักงานต่างๆมากๆเลยอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะเป็น Prestige 14 นะผมก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่การอัปเกรดตัว Memory หรือว่า RAM ได้นะฮะที่เหลือสองตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะเป็น
อ๋อ
RAM ที่เป็นฝังบอร์ดนะ LPDDR แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น RAM แบบ SO-DIMM นะฮะสามารถอัปเกรดความจุแรมได้
สามารถเพิ่มเข้าไปได้อ๋อ
ใช่สำหรับองค์กรไหนที่คิดว่าการทำงานเนี่ยมันต้องใช้แรมเยอะขึ้นกว่าปกตินะฮะก็สามารถเอาไปอัปเกรดเพิ่มได้นะครับผม
อาในกลุ่มของอาจจะเป็นด้าน AI อะไรอย่างงี้เหมาะมากเลยนะสามารถอัปเกรดได้อา
ใช่ครับ AI การตัดต่ออะไรอย่างนี้นะหรือว่าการประมวลผลในพวกไฟล์ Excel ที่มันต้องใช้การคำนวณเยอะๆนะฮะ
อ
ก็เหมาะเลยนะอันนี้ก็เป็น
ืม
Prestige Series นะฮะก็เป็นจุดเด่นของเขานะฮะ
ตอบโจทย์ในหลายๆรูปแบบทั้งธุรกิจเอยทั้งด้าน AI เอยหรือว่าจะเป็นใช้งานส่วนตัวก็เหมาะสมมากเลยนะอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่อันนี้คือแบบคนนิยมซื้อไปใช้กันส่วนตัวเยอะมากสำหรับตัว Prestige Series นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว Modern Series นะฮะเป็นซีรีส์เริ่มต้นของ
อา
MSI Business and Productivity นะฮะ ก็เป็นรุ่นที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะฮะมีราคาย่อมเยานะฮะแต่ว่าก็ยังให้ฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบครันนะฮะจะเห็นว่าดีไซน์ก็มีความทันสมัยเนาะสำหรับ Modern Series นะฮะก็จะมีมากมายหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Modern S Series นะฮะหรือว่าเป็น Modern F Series นะครับผม ตัว S Series เนี่ยก็จะ โดดเด่นเรื่องของดีไซน์ที่มีความแข็งแรงทนทานนะฮะส่วนตัว F Series ก็ดีไซน์ที่มีความล้ำสมัยแล้วก็สามารถอัปเกรดตัวแรมได้นะฮะ
อืม อืม
จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น Modern ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมก็เรายังให้ตัวฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบครันมาไม่ว่าจะเป็น numpad นะที่มีตัว 15 นิ้วที่มี numpad ติดมานะฮะหลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้นะตัว
อา
numpad แล้วก็รวมถึงตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะก็มีให้อย่างครบครันเลยนะอย่างตัว Modern รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้มาทั้งตัว USB Type A ที่เป็น Super Speed นะครับผม2ช่องนะครับ
โอ้
Type C 1 ช่องนะฮะแล้วก็มีพอร์ต
อืม
LAN RJ45 ให้นะครับผมก็ค่อน้ข้างครบครันเลย
โอ ครบเลยครับอืม
นะครับตัวการรักษาความปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็กล้องเว็บแคมนะฮะให้มาเป็น 720p แต่ว่าเรามี AI ช่วยน้อยลด noise cancellation ให้นะฮะแล้วก็มีตัว
อืม
privacy shutter นะฮะช่วยป้องกันการรักษาความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ
โอ้ดีเลยครับครับ
นะฮะ
แล้ว เรื่องการรับประกันล่ะครับ
ครับผมการรับประกันนะฮะทุกรุ่นในงานนี้นะฮะ ถ้าเป็น consumer หรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยซื้อในตัวแทนจำหน่ายปกตินะก็จะเป็นการรับประกัน 2 ปีนะฮะ1ปีเป็น worldwide สามารถเข้าศูนย์ซ่อมของ MSI ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้นะฮะ1ปี
อ
แล้วก็ปีที่ 2ก็จะเป็นประกันในประเทศไทยนะสามารถส่งผ่านDrop
ืม
Point หรือว่าตัวแทนจำหน่ายที่ซื้อมา หรือว่าส่งที่
ร้านที่สั่งซื้อ
ใช่ร้านสั่งซื้อใช่ครับ
อื ม นี่เองครับ
นะฮะก็มีทั้ง 15 นิ้ว
ก็ครับ
14 นิ้ว ใช่
ก็เป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเริ่มต้น
ใช่ครับ
ธุรกิจเริ่มต้นนี่ Modern นี่ถือว่าเหมาะมากเลย
ใช่ จริงๆ นักเรียนนักศึกษาก็ค่อนข้างนิยมในการซื้อรุ่นนี้ไปใช้พิมพ์งานเอกสารทำงาน เพราะว่าแบตเตอรี่พอร์ตการเชื่อมต่อแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะสมนะฮะกับพวกน้องๆนักเรียนนักศึกษานะฮะแล้วก็คนทำงานที่อาจจะทำงานปีแรกๆอะไรอย่างนี้ยังไม่ได้มีbudget
อ่า
เยอะนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเหมาะเช่นกัน
อ๋อ เหมาะการเริ่มต้น
ใช่ครับนะฮะโซนนี้นะฮะจะเป็นตัว Content Creation นะหรือว่า Creator Series นั่นเองเนาะอาจจะไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเรามีมาโชว์ที่งานนี้ด้วยสำหรับองค์กรที่มองหาตัวโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพขั้นสูงสุดนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานเรื่องของการทำ
โอ้
Simulation การประมวลผล AI นะที่ต้องใช้สเปคขั้นสูง ตัว Content Creation เนี่ยก็จะตอบโจทย์ส่วนนี้เพราะว่าตัว
อืม
CPU นะผมเราใช้เป็น Intel HX Series นะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น
โอ้
Gen 14 HX Series เนาะอย่างที่เห็นก็คือเหมือน้กับตัว
โอ
Gaming Notebook ที่เป็น flagship อย่างตัว Titan เลยนะแต่ว่าเป็นตัวรุ่นที่เน้นทำงานเป็นหลักนะครับ
โอ้โห อืมก็คือเป็นซีรีส์ที่เทียบเท่ากับทางไททันเลยแต่ออกแบบมาสำหรับคนที่เน้นทำงาน AI หรือทำงานมากกว่าเล่นเกม
Titan ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่นะฮะตัวการ์ดจอนะก็จะเป็นตัวRTX 5000 Ada นะครับผมหลายคนอาจจะไม่คุ้นตัวซีรีส์นี้นะแต่ว่าเป็นการ์ดจอนี้เป็นรุ่นที่เขาดีไซน์มาสำหรับพวกงานที่เป็นการ
อืม
render สามมิติโดยเฉพาะนะฮะ
การ graphic design อืม
ใช่นะครับผมก็ตัวนี้ก็มีoption ให้เลือกเหมือนกันนะครับผมก็ลองมาดูกันได้นะฮะ
ได้
หรือถ้าเป็นตัวสเปคที่รองลงมานะก็จะเป็นตัว Creator 14 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นCPU
อ๋อ
Intel Core i Gen 13 เหมือนกันนะผมมีได้ให้เลือกทั้ง 2 แบบเลยนะก็จะเป็น S Series นะฮะจะเห็นว่าปกติเนี่ยจะเป็นพวก U Series อะไรอย่างงี้หรือว่า P Series นะฮะแต่อันนี้ก็จะเป็น H นะเพราะว่าการทำงานเรื่องของการตัดต่อการประมวลผลหนักๆอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าควรต้องเป็น
อืม โอ้
S Series ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็มาในรูปแบบที่บางแล้วก็เบากว่าพกพาง่ายกว่า
อืม
แล้วก็มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากกว่าด้วยนะฮะสำหรับตัว Creator M14 ตัวนี้
อืม และขนาดก็ดูพกพาราคาก็จับต้องได้แล้วสเปคก็ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ ใช่ราคาจะ ใช่ฮะราคาก็จะเข้าถึงง่ายกว่าตัว
อืม
Creator Pro เมื่อสักครู่นี้นะสำหรับ Creator ระดับเริ่มต้นอะไรประมาณนี้นะครับผม
อืม อืมครับผม
นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะฮะอยู่ตรงนู้นนะครับผม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์ใหม่ของ MSI ในปี 2025 นี้เลยนะฮะก็เป็น Venture Series นะครับผม
เจอซีรีส์อืม
ใช่ Venture Series นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เราค่อนข้างภูมิใจในการนำเสนอนะฮะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่มาคั่นกลางระหว่าง Modern ตัวนี้กับตัว Prestige เมื่อสักครู่นี้เพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะ
อ๋อ
อยากได้ตัวโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพมีดีไซน์ที่สูงกว่า Modern แต่ว่าไม่ได้มีงบประมาณเท่ากับตัว Prestige Series นะฮะตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ความต้องการเหล่านั้นนั่นเองนะก็คือ
อืม
Venture Series ออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการประสิทธิภาพดีไซน์ที่ดูหรูหรานะฮะดูมีความภูมิฐานแต่ว่ามีงบประมาณที่ไม่ได้สูงมากนะฮะตัวนี้ก็เหมาะเลยืนะครับสำหรับ
อ ม
Venture Series
โอเค
นะฮะจุดเด่นเขาจะเห็นเลยว่าดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างดูดีกว่าตัว modern นะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็วัสดุนะครับผมฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะมีความหลากหลายกว่านะครับผมแล้วก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายออปชันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไซส์ 14 นิ้วนะครับผม 15 นิ้ว 16 นิ้ว 17 นิ้วนะฮะมีตัว
อืม
CPU ที่เป็น Core Ultra นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็น CPU Core Ultra บวกกับการ์ดจอแยกด้วยสำหรับคนที่ต้องการนะครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้ฮะนี่ฮะ มาได้รับรางวัลด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ผม
Best Brand 2024 นะฮะ ก็คือสำหรับตัวVenture
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการสเปคที่ค่อนข้างแรงแล้วดีไซน์สวยงามแต่ว่า
ใช่
budget มีระดับกลางๆ
ใช่ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์แบบมากๆเลยนะครับผมทั้งการใช้งานทั่วๆไปกลุ่มผู้ใช้งานทั่วๆไปแล้วก็กลุ่มผู้ใช้งานในระดับองค์กรนะเพราะว่าได้ฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบเนาะอย่างที่เห็นหน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอเกรดดีนะฮะตัววัสดุก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะครับผมตัวแป้นพิมพ์เนี่ยก็ให้ตัว
ก็จริงนะครับ
number pad มาให้นะฮะแล้วก็รวมถึงพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็ครบครันมีทั้ง USB Type A นะฮะ Super Speed 1-2 พอร์ตนะฮะแล้วก็ USB Type C นะครับผม SD card reader ที่เป็นไมโครนะครับแล้วก็พอร์ต LAN RJ45 ที่สำคัญมากสำหรับการใช้งานในส่วนขององค์กรนะฮะก็ยังให้มาเหมือนกันนะฮะการรักษาความปลอดภัยก็เช่นกันนะครับผม มีตัว privacy shutter อยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวพวกสแกนIR นะฮะคาเมราก็มีให้มาเหมือนกัน
โอ้ โอเคฮะ ก็วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณตัวมากนะครับที่มาแนะนำโน้ตบุ๊กสำหรับสาย
ขอบคุณมากเลยครับ
commercial ให้เราได้รับฟังแล้วก็มีรุ่นไหนมีอะไรมีรูปแบบยังไงที่แตกต่างกันนะครับขอบคุณมากคร
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ับ นี่ฮะโน้ตบุ๊กทั้งหมดของวันนี้เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมส่วนแอดวานนี่ชอบตัวใหม่อย่างตัวนี้เลยฮะตัว Venture Series นะฮะเป็นตัวที่สำหรับคนที่อยากทำงานในสเปคที่แรงแล้วในราคาที่คุ้มค่าเหมาะสำหรับการทำงานทั้งด้าน AI แล้วก็ด้าน Commercial ด้านธุรกิจนะเหมาะมากเลยนะและขนาดพกพานี่กระทัดรัดมากๆเลยฮะน้ำหนักก็ค่อนข้างเบา นี่เลยฮะแล้วเพื่อนๆล่ะชอบตัวไหนในงานนี้นะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะหรือว่าชอบตัวไหนหรืออยากให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ลองคอมเมนต์มาเลยนะครับส่วนวันนี้แอดวาต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง ADBIG ด้วยนะครับส่วนวันนี้แอดวาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย